สวัสดีค่ะบูธสวนน้ำRamayanaนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะคะ พิเศษสำหรับงานไทยเที่ยวไทยนะคะ ก็จะเป็นบัตรผู้ใหญ่ 499 บาทนะคะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจแบบเป็น 3 ท่านด้วยนะคะ 1,359 บาทนะคะ ตรงนี้ก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ราคาคนละ 465 บาทนะคะ ก็คือจะพิเศษเลยเฉพาะสำหรับในงานไทยเที่ยวไทยครั้งนี้นะคะ ที่ Impact เมืองทองนะคะ
ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาที่งานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 57 นะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 8 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มทุกวันนะครับ ภายในงานก็จะมีโรงแรมและแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ซึ่งมีราคาพิเศษรอทุกท่านอยู่นะครับ ยังไงขอเรียนเชิญนะครับ
แล้วสวนน้ำนี่อยู่ที่ไหนครับ
สวนน้ำของเราอยู่ที่ จังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอสัตหีบนะครับของเราจะเป็นสวนน้ำที่ใหญ่และดีที่สุดในเมืองไทยนะครับ เป็นอันดับ 2 ของทวีปเอเชียนะครับ ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่บูธ E43 นะครับ งานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 57 นะครับ เมืองทองธานีนะครับ ขอบคุณมากครับ